เมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตังค์พี่นะเรื่องนี้สตังค์ของเมฆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนั้นสำเร็จ ตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำในหนังเรื่องจอมปืนใหญ่เขาก็ยินดีมากๆต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักอะไรเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากนะเมฆถ่ายกับผมมาเราถ่ายหนังเรื่องนี้กันปีหนึ่ง เกือบปีหนึ่งนะฮะมันหนังมันใหญ่มากแล้วเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลานะ แล้วพอเราถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตังค์พี่นะเรื่องนี้ ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นผมในวันนี้นะเมฆไม่เอาสตังค์เลยแม้แต่คิวเดียวนะฮะ ก็ เป็นความประทับใจมากเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องการความทุ่มเทมากเมฆไปหัดดำน้ำไปเรียนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่มันต้องอยู่ใต้น้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาสำลักน้ำบ่อยครั้งมากอยู่หลายๆหนนะฮะด้วยความที่เราจะเอาให้ได้มันก็ต้องทรมานนักแสดง ไปตามเรื่องแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนั้น สตังค์ของเมฆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนั้นสำเร็จ